อัพเดทสถานการณ์ล็อคดาวน์ในยุโรปเราพูดกันมาตั้งแต่สักต้นเดือนแล้วว่าตอนนี้คือยุโรปเขามีการล็อกดาวน์ใช่ไหมซึ่งจริงๆคือล็อกดาวน์เกือบทุกประเทศอยู่แล้วเหตุผลเพราะว่าตอนนี้เขาเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็เรื่องของโควิดในทวีปของยุโรปเนี่ยกำลังพุ่งอย่างมากแต่วงเล็บ ย้ำอีกทีนึงว่าการเสียชีวิตก็ยังไม่ได้ เป็นสัดส่วนที่สูงขึ้นติดเชื้อมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสียชีวิตมากโดยส่วนใหญ่เท่าที่เคยดูแล้วประมาณ 1-2% ของคนที่ติดเชื้อก็ถือว่ายังไม่มากนะครับแต่เขาต้องสกัดเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันมากกว่านี้เพราะว่าถ้าบอกว่า 1% หรือ 2% อาจจะเกิดติดเชื้อมากขึ้นจำนวนคนเสียชีวิตก็จะต้องมากขึ้นแล้วก็ส่วนใหญ่มาตรการล็อกดาวน์เนี่ยจะพยายามทำเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นก็คือส่วนใหญ่จะสิ้นสุดก็คือ30พฤศจิกายนหรืออาจจะต่อไปกว่านั้นอีกนิดนึง เหตุผลหลักอย่างหนึ่งเลยก็คือเพื่อให้แต่ละประเทศเนี่ยถึงเวลาสิ้นปีก็คือสามารถมีงานคริสต์มาสกันได้เพื่อให้ชาวยุโรปยังคงฉลองคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่กันได้อยู่ ครับแล้วก็นี่คือสถานการณ์เป็นแบบรายประเทศเลยนะหมายถึงว่าเขาจำกัดอะไรบ้างเรายังคงทำอะไรได้บ้างก็คือเป็นการสรุปก่อนนะ คือก่อนหน้านี้เราก็อาจจะมาพูดถึงตัวเลขโควิดในยุโรปใช่ไหมในเดือนก่อนๆนะแต่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วพุ่งทุกประเทศเลยแม้กระทั่งประเทศที่ก่อนหน้านี้ก็พยายามปิดกั้นนะคือในขณะที่ประเทศอื่นเขาเปิดให้เดินทางแต่ว่าบางประเทศก็ยังคงปิดอยู่ซึ่งเป็นส่วนน้อยนะประเทศที่ยังปิดยังมีข้อจำกัดอย่างเข้มงวดมากก็ยังพุ่งเหมือนกันครับ อย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยทั้งที่สวิตเซอร์แลนด์ค่อนข้างเข้มงวดมากนะแล้วก็มีตัวเลขที่ดีมาตลอดนะพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บก็พุ่งเหมือนกันเลย ก็คือมาให้เพื่อนๆได้รู้กันว่าส่วนใหญ่การล็อกดาวน์ของเขาเนี่ยไม่ใช่การล็อกดาวน์หมดทุกอย่างเหมือนกับที่เราเคยเจอในช่วงเมษาแต่เป็นการล็อกดาวน์แค่บางส่วนเท่านั้นก็คือธุรกิจบางอย่างเท่านั้นแต่ว่าคนไทยเนี่ยยังคงสามารถเดินทางเข้าได้อยู่เหตุผลเพราะว่าเราอยู่ในรายชื่อแนะนำของ European Union ประมาณ10กว่าประเทศน่ะคือประเทศที่เสี่ยงโควิดต่ำฉะนั้นเราเดินทางเข้าที่ยุโรปเนี่ยเราไม่ได้ไปเพิ่มเชื้อให้เขาฉะนั้นเขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาห้ามเราเข้านะครับคนไทยยังเดินทางเข้าทางเครื่องบินได้อยู่เพียงแต่ว่าการเดินทางระหว่างจังหวัดหรือข้ามประเทศเนี่ยจะค่อนข้างลำบากฉะนั้นคนที่ไปได้เวลานี้ก็คือคนที่ไปเยี่ยมเยียนเท่านั้นเองส่วนคนท่องเที่ยวก็ยังเซ็งๆกันอยู่ เดี๋ยวข่าวนี้ออฟจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับก็คือมาเช็คกันเองได้เลยซึ่งหัวข้อเนี่ยเขาคงจะมีการอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะ แต่คงไม่ได้พูดหมดนะเพราะว่ามันเยอะมากเลยเอาเฉพาะบางประเทศนะเริ่มต้นที่ เรียงตามตัวอักษรก็คือออสเตรียนะออสเตรียยุโรปนะก็คือมีการล็อกดาวน์จนถึง30พฤศจิกายนแล้วก็ยังคงมีเคอร์ฟิวตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้าจนถึง13พฤศจิกาอ่ะก็หมดแล้วสิแล้วก็ พรมแดนยังเปิดอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆเขาก็แนะนำว่าไม่ควรเดินทางหมายถึงว่าพรมแดนเปิดก็หมายถึงว่าเราก็เข้าออกออสเตรียได้ไงสถานการณ์จริงเป็นยังไงใครอยู่ที่นั่นก็สามารถมาบอกได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่ทางเว็บไซต์ Euronews เขาสรุปมาเฉยๆแล้วก็ภัตตาคารผับคาเฟ่ก็ถูกปิดเนี่ยแหละล็อกดาวน์ก็จะปิดพวกนี้ซะเป็นส่วนมากเพราะว่ามีคนมารวมกันอยู่เยอะแล้วก็อื่นๆนะพวกโรงหนังหรือแกลเลอรี่ museum ก็ปิด สกีรีสอร์ทก็ปิดจนถึงธันวา ต่อมาเบลเยียมนะครับไปเร็วๆก็คือเบลเยียมมีการแบ่งเขียวเหลืองแดงเหมือนสัญญาณไฟจราจรนะแล้วก็ประเทศในยุโรปส่วนใหญ่ก็คือเป็นกลุ่มสีแดงฉะนั้นก็จะต้องโดนกักตัว14วันหลังจากที่เข้ามาแล้วก็พวกโรงแรมต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวยังเปิดอยู่แต่ว่าก็คือให้อนุญาตให้กินอาหารได้เฉพาะอยู่ในห้องอ้อไม่มีปัญหาครับ GoNoGuide ทำประจำ <laughs> แล้วก็บาร์กับ restaurant ก็ยังเป็นแบบ take away เท่านั้นแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ยังเปิดอยู่นะเอ้า เราไม่ได้ควบเนี่ยออสเตรียเข้มงวดนะแต่ออสเตรียก็พุ่งอ่ะเบลเยียมนี่พุ่งอยู่แล้วไม่มีปัญหา <laughs> พุ่งอยู่แล้ว โครเอเชียนี่คือถ้าเกิดเรามีวีซ่าเชงเก้น multiple เนี่ยก็เข้าโครเอเชียได้นะโครเอเชียเป็นประเทศที่ยังเปิดอยู่ทุกสิ่งแล้วก็มีเชงเก้น multiple ก็เข้าได้แต่แค่ต้องให้กรอกฟอร์มตอนก่อนเข้าเท่านั้นเองทุกอย่างยังคงเปิดอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เช็กรีพับลิกก็สั้นๆเลยครับแบนทุกสิ่งไม่ให้เข้าเลยเหรอแต่ยังขอวีซ่าเข้าได้อยู่นะเท่าที่เรารู้มาแต่ว่าการเดินทางภายในอ่ะก็คือล็อกหมดเลยเฉพาะการเดินทางที่จำเป็นถึงจะให้แล้วก็มีเคอร์ฟิวหลัง 3 ทุ่มถึงตี 5แล้วก็เดนมาร์กก็ยังเปิดอยู่สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ยังเปิดแต่ว่ามีกฎระเบียบนิดนึงแล้วก็มีการต้องใส่หน้ากากเว้นระยะห่างแล้วก็ภัตตาคารก็เปิดเฉพาะตี 5จนถึง 4 ทุ่มโอ้ก็ยังไม่เห็นจะต่างจากปกติตรงไหน แล้วก็ถ้าเรามาจากประเทศที่อยู่ในยุโรปด้วยกันก็ยังคงเข้าเดนมาร์กได้อยู่แต่ยกเว้นว่าประเทศที่เขากำหนดรายชื่อว่าเป็นประเทศเสี่ยงซึ่งก็คืออยู่ตามลิงก์นี้ แต่ประเทศนอกยุโรปก็คือประเทศที่3เนี่ยซึ่งก็คือรวมทั้งไทยด้วยเนี่ย ก็ยังคงเปิดสำหรับบางประเทศซึ่งก็มีไทยอยู่แล้วเป็นประเทศที่ปลอดภัย ส่วนฟินแลนด์ก็ภัตตาคารต่างๆคาเฟ่บาร์ก็ ปิดหลัง 5 ทุ่ม ก็ปกติถ้า จากภายในยุโรปด้วยกันเองอันนี้พูดงงๆถ้าในยุโรปด้วยกันเองก็เข้าฟินแลนด์ได้โดยที่ไม่ต้องตรวจหรือว่ากักตัวถ้าเกิดคุณมาจากประเทศที่มีโควิดไม่เกิน25คนต่อประชากร 100,000 ถ้าในยุโรปด้วยกันเองส่วนใหญ่มันก็เกินอยู่แล้วนะฉะนั้นก็คงต้องมีการตรวจหรือกักตัวแน่ๆเลยหมายถึงว่าถ้าจากยุโรปด้วยกันเองนะ ถ้าจากนอกยุโรปตรงเนี้ยเนี่ยอันที่2เนี่ยก็คือมีรายชื่อประเทศไทยอยู่ในนี้ด้วยนี่ไทยแลนด์ก็คือเนี่ยสามารถเข้าฟินแลนด์ได้โดยที่ไม่มีข้อแม้อะไร แต่วงเล็บวีซ่าผ่านยาก แต่ถ้ามีวีซ่าอยู่แล้วก็คือเข้าได้ไง ต่อมาฝรั่งเศสไงมาสั้นอย่างนี้ล่ะ ก็เป็น full lockdown เลยเหรอฝรั่งเศสทุกอย่างปิด หมายถึงว่าที่ไม่จำเป็นทั้งร้านค้าและบริการต่างๆ คือปิด รวมทั้งโรงแรมด้วย แล้วก็มีเคอร์ฟิวตั้งแต่3 ทุ่มจนถึง6 โมง เฉพาะการเดินทางที่จำเป็นถึงอนุญาต ก็น่าจะยังไปทำงานได้อยู่แหละ เพราะว่าเคอร์ฟิวช่วงดึกนี่ ถ้าไม่ให้ออกเลยแล้วจะเคอร์ฟิวเฉพาะช่วงดึกทำไม แล้วก็เยอรมนี เยอรมนีก็โรงแรมก็ปิดสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็รัฐต่างๆในเยอรมนีส่วนใหญ่ก็มีกฎระเบียบที่เข้มงวด แล้วก็บาร์ภัตตาคารแล้วก็คาเฟ่ก็ยังคงปิด หมายถึงว่าให้แต่เฉพาะแบบซื้อกลับบ้านอย่างเดียว แล้วก็เราสามารถดูกฎของแต่ละรัฐได้จากที่นี่ อันนี้ตัวอย่างของเยอรมนีจากลิงก์ที่กดเข้ามา เป็นผังของแต่ละรัฐใช่ไหมอยู่รัฐอะไรก็จิ้มไป สมมุติว่าอันนี้คือออฟจิ้มบาวาเรีย ที่มีเมืองมิวนิกเป็นเมืองหลวง แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าอะไรเปิดอะไรปิดบ้างอะไรเงี้ย โอ้โห ทั้งภัตตาคาร beer garden บาร์ปิดหมดเลย โรงแรมก็เฉพาะเรื่องของธุรกิจ ต่อมากรีซก็เหมือนเหมือนกันก็คือมีการล็อกดาวน์ถึง 30 พฤศจิกายน แล้วก็ทางเทคนิคแล้วนักท่องเที่ยวยังคงอนุญาตให้เข้าได้อยู่ แต่ว่ามีกฎระเบียบที่เข้มงวด แล้วก็ร้านค้าที่ไม่จำเป็น แล้วก็บริการต่างๆที่ไม่จำเป็นก็คือปิด คุณสามารถออกจากที่พักของคุณได้ก็คือเพื่อไปซื้ออาหารซื้อยาหรือไปออกกำลังกาย ถ้าคุณจะเดินทางไปที่กรีซคุณก็ต้องมีใบตรวจโควิด ไม่เกิน 48 ชั่วโมง แล้วก็ต้องกรอก passenger locator form ส่วนอิตาลี อิตาลีก็ไม่ได้บอกว่าห้ามเข้านะ แต่ว่าบอกว่าทั้งประเทศเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นโซน 3 ระดับ 3 ระดับความเสี่ยงหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ก็เหมือนที่อื่นโรงแรมสำหรับนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไง ก็ได้เฉพาะเรื่องของธุรกิจอย่างเดียว นี่ถ้าเราเดินทางมาจากในยุโรปด้วยกันเองเข้าอิตาลีก็ต้องกรอกฟอร์มเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้มีข้อห้ามอย่างอื่น ถ้าเกิดมาจากนอกอิตาลีก็คือเนี่ยแหละมีไทยแลนด์อยู่เนี่ยมีไทยแลนด์อยู่ ก็เข้าได้ไงใช่ไหมเนี่ย allow to enter for any reason ตราบใดที่เขายินยอมที่จะกรอกฟอร์มอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ที่พักนักท่องเที่ยวยังเปิดอยู่เนี่ย tourist accommodation open in the Netherlands แต่ว่าภัตตาคารคาเฟ่บาร์แล้วก็คือปิดได้เฉพาะ take away ซื้อกลับบ้านเนเธอร์แลนด์นี่ยังเปิดอยู่นะ แล้วก็ถ้าเดินทางมาจากประเทศตามรายชื่อนี้ก็จะต้องกักตัว 14 วัน หมายถึงว่าเดินทางจากประเทศที่เสี่ยงอะไรอย่างนี้นะ รวมทั้งในยุโรปด้วยกันเองหรือเปล่า ครับพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยว่าประเทศไหนที่จะต้องกักตัวบ้างเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศในยุโรปด้วยกันเองนี่มีทั้งฝรั่งเศสทั้งเยอรมนีด้วยนะ <laughs> ประเทศข้างๆกันนะ ก็ต้องกักนี่นะเบลเยียมด้วยนะ ฉะนั้นถ้าเดินทางมาจากข้างเคียงเข้าเนเธอร์แลนด์ก็ต้องโดนกัก ก็อย่างที่ออฟเคยบอกไงว่า เขาไม่ได้ปิดกั้นว่าห้ามเดินทางระหว่างกันภายในทวีปแต่ว่ายังมีเรื่องของกฎพวกนี้เพิ่มขึ้นมาส่วนนอร์เวย์เนี่ยก็คือกลับมาขอวีซ่าได้แล้วนะครับก็ยังคงไปทานอาหารในภัตตาคารบาร์แล้วก็คาเฟ่ได้อยู่นะ จนถึงเวลา 4 ทุ่มแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวก็ยังคงเปิดอยู่นะแต่ว่ามีข้อกฎอะไรที่เกี่ยวกับโควิดอยู่แต่มีข้อบังคับทุกคนเลยที่เข้ามาในนอร์เวย์อ๋อมาจากพื้นที่เสี่ยงเหรอฉะนั้นคนไทยไม่น่าจะเกี่ยวนะก็จะต้องกักตัว10วัน แล้วก็โปแลนด์นี่มาสั้นๆเลยนักท่องเที่ยวถูกแนะนำไม่ให้เดินทางเข้าโปแลนด์เพราะว่ามี circuit breaker จนถึง30พฤศจิกายน คือโปแลนด์เนี่ยให้ขอวีซ่าได้นะแต่ไปขอแล้วไม่ผ่านนี่สิหรือว่าเป็นเพราะเรื่องนี้ แล้วก็โปรตุเกสยังงงๆนิดนึงแต่ว่าเหมือนยังเข้าได้อยู่เหมือนยังเปิดสำหรับการท่องเที่ยวอยู่แต่ก็มีข้อจำกัดว่าไอ้เรื่องของการเข้าไปดื่มกินอะไรต่างๆก็จำกัดเวลาว่าได้ถึงกี่โมงกี่โมงแล้วก็ถ้าเกิดเดินทางจากภายในยุโรปด้วยกันเองเข้าโปรตุเกสก็ยังได้อยู่ไม่มีข้อแม้ มีเฉพาะบางประเทศที่ต้องมีใบตรวจโควิด72ชั่วโมงถ้าเกิดนอกยุโรปก็เนี่ยมีรายชื่อพวกนี้ได้อยู่มีไทยแลนด์อยู่นี่ แล้วก็สเปนนี่ก็บอกว่าโรงแรมภัตตาคารก็ยังเปิดอยู่แต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงมีกฎระเบียบนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณมาจากภายในยุโรปด้วยกันเองก็เข้าสเปนได้ไม่มีข้อแม้แต่ว่าอาจจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็จะต้องกรอก Public Health Form ในตอนที่ขาเข้าแล้วก็ต้องโหลดแอป Spain Travel Health App ด้วย ถ้าเกิดมาจากนอกยุโรปก็ ยังคงเข้าได้ก็เนี่ยมีไทยแลนด์อยู่ในนี้ด้วยเนี่ย you will be able to enter Spain แล้วก็สวีเดนก็คือเข้าได้สถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมอะไรก็คือยังเปิดอยู่ แล้วเกิดมาจากในยุโรปด้วยกันเองคุณก็ยังเข้าสวีเดนได้โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆแล้วก็เปิดให้ขอวีซ่าแล้วแต่ก็มีข้อแม้นิดนึงก็คือจองตั๋วเครื่องบินตามที่สถานทูตไทยในสวีเดนบอกแล้วก็ต้องมีใบจองโรงแรม ASQ ซึ่งไม่ได้บอกว่าเอาแค่ใบจองหรือต้องจ่ายจริง ส่วนของมาจากนอกยุโรปก็คือให้เข้าสำหรับกรณีที่จำเป็นต้องดูข้อมูลจากตรงนี้แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ตรงนี้เหมือนจะยังได้อยู่เหมือนจะยังได้ถ้าเกิดมาจากยุโรปด้วยกันเองก็สามารถเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้โดยไม่มีข้อห้ามใดๆสวิตเซอร์แลนด์เองก็คุมมาได้ดีนะแต่ตอนนี้กลายเป็นพุ่งไปซะแล้ว คือเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้ถ้าตราบใดที่ประเทศของคุณไม่ได้อยู่ในรายชื่อเสี่ยง ถ้าประเทศคุณอยู่ในรายชื่อเสี่ยงก็จะต้องกักตัว10วันครับรายชื่อเสี่ยงดูจากลิงก์นี้เลย ถ้าเกิดมาจากนอกยุโรปตรงนี้เขาไม่ได้บอกชัดเจนแต่ว่าจากที่พูดเรื่องอัปเดตข่าววีซ่าไปก็คือยังคงขอวีซ่าเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้อยู่แต่ก็มีข้อแม้เหมือนกับของสวีเดนเมื่อกี้นี้ก็คือจองในสายการบินที่สถานทูตไทยที่สวิตแนะนำเสร็จแล้วก็มีใบจองโรงแรม ASQ แล้วก็อังกฤษ full lockdown จนถึง2ธันวาคมโรงแรมก็เปิดสำหรับเรื่องของธุรกิจแล้วก็สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นแต่ว่าเรื่องของท่องเที่ยวไม่ได้ แล้วก็การเข้ามา UK ก็ต้องกรอกฟอร์ม Passenger Locator Form ตามลิงก์นี้ แล้วก็จะต้องถูกกักตัว 14 วัน ถ้าเกิดว่าประเทศของคุณ เอาเป็นว่าประเทศไทยไม่ต้องกักแล้วกันจบ เพราะว่ามันมีรายชื่อเนี่ย Travel Corridor List ซึ่งมีประเทศไทยอยู่ด้วย ถ้าอยู่ในรายชื่อนี้ก็คือไม่ต้องกักตัว ถ้าไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้ก็ถึงจะต้องกักตัว แล้วก็ข่าวที่พูดไปวันก่อนก็คือหลังจากผ่าน full lockdown แล้วเขาจะมีมาตรการลดวันกักตัวเหลือ 7 วันสำหรับประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้ แต่ของเราอยู่นะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกัก อันนี้คือเป็นการให้ข้อมูลแบบสรุปนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาซอยย่อยไปถึงขั้นว่าแต่ละเขตของในประเทศน่ะ คือไม่ใช่แบบเหมาเข่งไง ทั้งประเทศคือ อย่างของประเทศไทยเนี่ยช่วงที่เรา full lockdown เหมือนกันเมษาเนี่ยนะ เหมาเข่งเลย จังหวัดไหนที่ไม่ได้มีโควิดเลยสักนิดเดียวก็โดนหางเลขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเขาซอยย่อยเป็นแบบแต่ละรัฐหรือแต่ละจังหวัดเลยว่ากฎระเบียบก็มีแตกต่างกันบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้เอาเป็นว่าดูโดยรวมก็คือประเทศในยุโรปด้วยกันเองก็ยังคงเข้าได้ แต่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการกักตัวหรือใบตรวจโควิดก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วยังเดินทางกันได้ บางประเทศก็ยังเปิดให้ท่องเที่ยวได้อยู่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แน่ๆคือข้ามพรมแดน หมายถึงว่าข้ามในยุโรปด้วยกันเองนะ ก็มีการกรอกฟอร์ม นะครับ แล้วก็คนไทยยังคงขอวีซ่าเข้ายุโรปได้อยู่เป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ที่ยุโรปอยู่แล้ว แล้วก็มีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ อันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ